ครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะครับ หยุดฟังทางนี้ก่อนนะครับ วันนี้ผมมี EV9 Lemon Plus นะครับ ตัวนี้เป็น Fiber Detox เข้มข้นจากมะนาวครับ มาแนะนำต้องบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย ถ่ายยาก 5 วันถ่ายที 7 วันถ่ายทีนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ เพียงแค่ 1 ซองนะครับ คุณก็จะเห็นผลได้ตั้งแต่ข้ามคืนแรกเลยครับ ตื่นเช้ามาขับถ่ายโล่งขับถ่ายสบาย ไม่ปวดบิดนะครับ ไม่ผสมยาถ่าย จะไม่เหมือนกับดีท็อกทั่วๆไปที่คุณทานแน่นอน ลืมความรู้สึกที่เข้าห้องน้ำกระปิดกระปอยไปได้เลยครับ เพราะตัวนี้ครับถ่ายจบแค่รอบเดียวเท่านั้น มันช่วยทำให้คุณท้องโล่งสบาย แล้วก็สามารถไปใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยที่ไม่ต้องมาคอยพะวงว่าต้องวิ่งเข้าห้องน้ำวิ่งตามหาห้องน้ำครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับ บริษัทของเราเป็นบริษัทที่ผลิตอาหารเสริมเพื่อสุขภาพมายาวนานกว่า 8 ปีนะครับ ฉะนั้นกล้าการันตีได้เลยครับว่าของเรามีทั้งคุณภาพและก็ประสิทธิภาพอย่าง 100%แน่นอนครับ